สวัสดีครับ มากันอีกแล้วครับแบทแมนสื่อสารครับ วันนี้เรามาดูเครื่องวิทยุสื่อสารนะครับ เครื่องดำนะครับของ ICOM นะครับ ความถี่ราชการที่เขาบอกว่า ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ แต่เครื่องนี้ตกน้ำไม่ไหลครับ ไม่พังด้วยครับ ตกไฟไหม้ไหมไหม้ครับ แต่ไม่พังนะครับ คุณดูสภาพนะครับ ตกจริง ๆนะครับ ของเจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแห่งหนึ่งนะครับ ในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ตกนะครับ ดูนะครับ ดูสภาพครับ นี่นะครับ ข้างในยังสภาพกริบอยู่เลยนะครับ ใหม่เอี่ยมครับ เหมือนเดิมครับ ลงท้ายด้วย 0022 เครื่องที่นำเข้าโดยบริษัท e s i m o n Radio นะครับ ตัวนี้เลยนะครับจำหน่ายโดยแบทแมนสื่อสารนะครับ ตรงว่าตกแล้วไม่เท่าไหร่ครับ ไม่พังเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ แบตเตอรี่มันเสื่อมเสียมันเสียหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ ผมหยิบแบตเตอรี่ก้อนใหม่มานะครับ เดี๋ยวผมใส่เข้าไปให้เห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองเสียงเลยนะครับ ยังประสานงานใช้ได้นะครับ
ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ1 2 3 4 5 test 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 ทดสอบ1 2 3 4 5ขอบคุณครับ
เห็นไหมครับ ทดสอบแล้วยังใช้ได้ เห็นไหมครับ ปกติเลยนะครับ นี่แหละครับ เอามาให้ดูว่า ICOM ของแท้ญี่ปุ่นทนขนาดไหน ไฟไหม้สภาพไหม้ขนาดนี้นะครับ ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ข้อดีของมันก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราซื้อเครื่องนะครับ ที่มีบริการหลังการขายนะครับ ลงท้ายด้วย 0022 จากบริษัท e s i m o n Radio เราสามารถเบิกอะไหล่ทั้งหมดนี้ได้ทุกชิ้นนะครับ อะไหล่เรามีฝาหน้า มี knob มี volume มีอะไรเราสั่งมาเปลี่ยนนะครับ ปุ่มเปิมเราสั่งมาเปลี่ยน เราจะได้เครื่องใหม่กลับมานะครับ ได้ทุกชิ้น แต่ถ้าท่านรับเครื่องจากที่อื่นที่ไม่ใช่ศูนย์บริการของบริษัท e s i m o n ที่ไม่ใช่ของแท้นะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องท่านจะเอาอะไหล่ที่ไหน เพื่อจะมา service เครื่องของท่านในอนาคตนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แบทแมนสื่อสารจันทบุรีครับ